สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์ก่อนศตวรรษที่ สิบสี่ ไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนและแน่นอนนัก ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ สิงคโปร์อยู่ภายใต้การปกครองของราชอาณาจักรมัชปาหิแห่งชวา ต่อมาต้นศตวรรษที่ สิบห้า ก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชอาณาจักรสยาม จนถูกประมุขแห่งมะละกาเข้ามาแย่งชิงไป และเมื่อโปรตุเกสเข้ามายึดครองมะละกา สิงคโปร์ก็กลายเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสในราวปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และต่อมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของฮอลันดาในช่วงศตวรรษที่ สิบ การเมืองการปกครองสิงคโปร์มีการปกครองระบอบสาธารณรัฐแบบรัฐสภา มีสภาเดียว มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล หัวหน้าฝ่ายบริหาร สิงคโปร์มีเสถียรภาพและความต่อเนื่องทางการเมือง โดยมีรัฐบาลภายใต้การนำของพรรค พี เอ พี มาโดยตลอดนับตั้งแต่แยกตัวออกจากมาเลเซียเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายลีเซียนลุง รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานธนาคารกลาง บุตรของนายกวนยู อดีตนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ ได้รับตำแหน่งให้ดำรงให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคนที่สามของสิงคโปร์ สืบแทนนายก๊กจกตง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอาวุโส การเลือกตั้งประธานาธิบดีสิงคโปร์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายเอสอาร์นาธาน ครบวาระดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสิงคโปร์สมัยแรก นายนาธานอายุ แปดสิบเอ็ด ปี เป็นประธานาธิบดีคนที่หกของสิงคโปร์ และเป็นประธานาธิบดีคนที่สองที่มาจากการเลือกตั้ง เข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งที่สองเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คณะกรรมการการเลือกตั้งประธานาธิบดีประกาศว่านายนาธานได้เป็นประธานาธิบดีโดยอัตโนมัติเนื่องจากผู้สมัครแข่งขันคนอื่นขาดคุณสมบัติ การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิงคโปร์ได้จัดการเลือกตั้งทั่วไปก่อนสภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนับตั้งแต่นายลีเซียนลุงเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเป็นครั้งที่ สิบสาม นับตั้งแต่สิงคโปร์แยกตัวออกจากสหพันธ์มาลายาเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งพรรคกิจประชาชน พี เอ พี ภายใต้การนำของนายลีเซียนลุงได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้น
นโยบายด้านเศรษฐกิจในสิงคโปร์ต้องเผชิญกับประเด็นท้าทายสำคัญ สาม ประการ ได้แก่ การแข่งขันจากประเทศในภูมิภาค การมีประชากรสูงอายุในจำนวนเพิ่มขึ้น ขณะที่อัตราการเกิดของประชากรลดลง และการปรับโครงสร้างในภูมิภาคการผลิต ซึ่งเน้นการผลิตเพื่อการส่งออก สถานะความโปร่งใสของรัฐบาล ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สถาบัน Transparency International ได้จัดให้สิงคโปร์อยู่ในลำดับที่ ห้า จาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลก ที่มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงน้อยที่สุด นายก๊กจกตง รัฐมนตรีอาวุโส ให้ความเห็นว่า แม้สิงคโปร์จะมีระดับเสรีภาพของสื่อมวลชนชั้นต่ำ แต่รัฐบาลมีความโปร่งใสมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ดังนั้นการมีเสรีภาพทางสื่อไม่ได้ช่วยส่งผลให้รัฐบาลของประเทศนั้นๆมีระบบการปกครองที่มีประสิทธิภาพและโปร่งใสเสมอไป การค้าระหว่างประเทศ ด้านการค้าสินค้า สิงคโปร์สนับสนุนระบบการค้าเสรี โดยได้มีการลงนามและอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีทั้งในระดับทวิภาคีและภูมิภาค รวม สิบแปด ฉบับ ครอบคลุมประเทศสมาชิก ยี่สิบสี่ ประเทศ ส่วนใหญ่อยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ภายใต้นโยบายการค้าเสรีของประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบันสิงคโปร์มีภาษีนำเข้าสินค้าเกือบทุกรายการเป็นร้อยละศูนย์ ยกเว้น หก รายการ เช่น เบียร์และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แม้ว่ายังมีการห้ามนำเข้าสินค้าบางรายการ ด้วยเหตุผลส่วนใหญ่ด้านสุขภาพ ความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับข้อผูกพันระหว่างประเทศของสิงคโปร์ เช่น หมากฝรั่ง และรถยนต์ที่ใช้แล้วนานเกิน สาม ปี สำหรับการนำเข้า ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศสิงคโปร์ ไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสิงคโปร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี พศสองพันห้าร้อยแปด เอกอัครราชทูตณ สิงคโปร์คนปัจจุบันคือนายมารุต จิตปฏิมา และมีหน่วยงานในสถานเอกอัครราชทูตได้แก่ สำนักงานผู้ช่วยทูตสามเหล่าทัพ สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ สำนักงานแรงงาน และสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยคนปัจจุบันคือนายสวยซิ่วชาญ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศสิงคโปร์ยังมีความใกล้ชิดบนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันในรอบด้าน และในการพัฒนาการเป็นประชาคมอาเซียนในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งสองฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ทางด้านการเมือง ไทยกับสิงคโปร์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและไม่มีปมขัดแย้งกันทางประวัติศาสตร์ระหว่างกัน ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีเพื่อสนับสนุนการเป็นประชาคมอาเซียน สิงคโปร์ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองของไทยอย่างใกล้ชิด โดยบุคคลในรัฐบาลไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของไทยมากนัก เหมือนช่วง สอง ปีแรกของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างไรก็ดี สิงคโปร์ใช้ช่องทางสื่อมวลชนท้องถิ่น และต่างชาติที่มีสำนักงานในประเทศสิงคโปร์ และนักวิชาการต่างชาติที่อาศัยในประเทศสิงคโปร์ วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของไทย ทั้งนี้เสถียรภาพทางการเมืองของไทยจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญในการกระตุ้นให้สิงคโปร์รื้อฟื้นความร่วมมือกลไกทวิภาคีกับไทยทั้งในกรอบการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ ศาลของประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์แม้ว่าจะมีระบบการสร้างประเทศที่ไม่ยาวนาน แต่มีระบบกฎหมายที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากระบบศาลของประเทศอังกฤษ ในปัจจุบันสิงคโปร์กระจายเขตอำนาจศาลยุติธรรมสู่ศาลสูง และศาลชั้นต้น โดยระบบศาลสูงแบ่งเป็นศาลอุทธรณ์และศาลสูง ตามที่กำหนดในเขตอำนาจศาลไว้ในพระธรรมนูญ ครับก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์เพียงเท่านี้ครับผม สมาชิกนะครับก็จะมี ศูนย์ศูนย์หก นางสาว Parima Tadoung ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นายปฏิภพเป็นบังเกิด ศูนย์สองสาม นางสาวธัญชนกวาหาม ศูนย์สองสี่ นางสาวสุปิยพร ลีวงศ์ และ ศูนย์สองหก นายพัชรพลคุณาวันครับ